ขอบคุณคุณพี่สมาน จันเสียนนะคะดิฉันขอรายงานตัวแนะนำตัวนิดนึงนะคะยาของนักเรียนนายสิบเสด็จขันติกรมตัวจริงเสียงจริงนะคะค่ะ อยู่นี่ค่ะแต่วันนี้ใช่มาพูดตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยพี่หมานบอกเอาซะหน่อย เปิดตัวหน่อยเพราะว่าเรามา นครศรีธรรมราชอยู่ทุกเทอมเนื่องจากว่าตามที่พี่สมานเกริ่นไปที่เรียกพี่คือเรียกตามสามีนะคะ ส่วนอายุ <laughs> ไม่ เราไม่ได้พูดถึงนะคะ คือเราให้เกียรติเป็นเพื่อนของสามีนะคะ ตามที่พี่หมานเกริ่นมหาลัยกรุงเทพธนบุรีมีนักศึกษาทั้ง ทั่วประเทศทั่วโลก และโซนภาคใต้เนี่ยเยอะมากนะคะ จริง ๆ แล้วเวลาสอบเนี่ยเขาต้องลงไปสอบที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีเขาต้องเสียค่าเครื่องค่ารถไฟโน่นนี่นั่นลางาน นะคะ ทีนี้ทางมหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะโดยเจ้าของมหาลัยศาสตราจารย์ดร.มังกรเบญจาธิกุลเนี่ยก็เลยมอบหมายให้ดิฉันนะคะ ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีมา 18-19 ปีนะคะมาคุมสอบมาจัดสอบที่เมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ จะสอบนักศึกษาโซนภาคใต้ทั้งหมดมาจากปัตตานีนราธิวาสทั้งหมดมาสอบที่โรงเรียนเมืองนครศรีธรรมราชนะคะ ก็เลยได้คุยกับพี่หมานเนื่องจากว่าพี่หมานเนี่ยหลังจาก early แล้วเนี่ยเนื่องจากความเก่งก็มีต้นทุนทางสังคมสูงอยู่แล้วนะคะ ก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นอาจารย์ในคณะนิติศาสตร์ที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรี ก็เป็นโอกาสพอดีพอดีจังหวะพอดีพี่หมานเออถ้าไปพี่ไปด้วย พี่จะไปประชาสัมพันธ์เรื่องนี้ด้วย นะคะตอนแรกก็บอกว่า ดิฉันก็บอกว่า ไม่อยากจะคุยอะไรมากนะคะ เพราะว่าพี่หมานบอกเพื่อนเราเยอะเลยภาคสี่เยอะเลยพอมาเห็นบรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นนะคะต้อนรับอย่างดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งในการเป็นอาจารย์ที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะคำว่าเพื่อนนะคะดิฉันก็ได้ทราบเมื่อไม่นานที่มีปัญหาขึ้นมานะคะ เรื่องจากว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนทำเรื่องการศึกษาให้โอกาสทางการศึกษาเติมเต็ม ให้เด็กตอนนี้เรากำลังจะ แทรกซึม ประชาสัมพันธ์ในค่ายทหารพวกทหารเกณฑ์พวกเด็กด้อยโอกาส พวกเด็กม.6 ที่ไม่มีเงินเรียนนะคะ เราจะมีโครงการสานใจสู่ภายใต้ เด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้จะไปเรียนที่มหาลัยกรุงเทพธนบุรีเนี่ยเยอะมากๆ คณะที่เขาไปเรียนก็คือปฐมวัยเป็นครูหรือสาธารณสุขพยาบาลพวกนี้ค่ะ พวกนี้เขาจะบอกว่าเขามีทุนทรัพย์น้อย เราก็สามารถกู้เรียนโดยเป็นเงินของรัฐบาลได้ เราก็ช่วยจะได้ช่วยในส่วนนั้นนะคะ ทีนี้ทุกปีจะเป็นผู้การเสด็จเนี่ยเป็นคนเซ็นกับพี่หมานทุกปี3-4 พันคนกู้ ทีนี้ก็ตีกลับมาให้แก้ใหม่ว่าจะต้องให้เด็ก ผู้ปกครองในพื้นที่นั้นๆเซ็นได้แค่30คน จากพวกนี้เซ็นคนละ1,000 2,000ที่ทำไงดี พี่หมานก็บอกไม่เป็นไรเรามีเพื่อน เชื่อไหมคะแก้ปัญหาได้ภายใน3วัน นะคะโดยการโทรศัพท์นี่แหละซึ่งมันเป็นเรื่องยากมากๆเลยที่จะไปขอบัตรประชาชนบัตรข้าราชการของแต่ละคน มันมีด้วยเหรอก็เลยโทรบางคนก็โดนปฏิเสธบ้างหาว่า call center แต่ส่วนมาก 90% ซึ่งดิฉันเองกลุ่มเพื่อนของดิฉันก็จะเป็นพวกครูพวกผอ.นะคะส่วนพี่หมานก็จะเป็นพวกทหาร นะคะวันนี้ก็มาขอบคุณจริงๆนะคะแล้วก็ซึ้งในน้ำใจในเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งมหาลัยกรุงเทพธนบุรีของเราเนี่ยเปิดโอกาสนะคะถ้าใครมีลูกมีหลานอยากเป็นแพทย์ เป็นทันตแพทย์พวกนี้ก็มีคณะต่างๆมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก นะคะไปทั่วโลกเลยระดับโลกเลยระดับพรีเมียมนะคะ ซึ่งอีกไม่นานนะคะเทอมต่อไปนะคะพี่หมาน พลตรีดร.สมานจันทร์เสียนก็จะได้นำทีมนะคะมาแนะแนวมาทำให้เขารู้จักว่ามหาลัยกรุงเทพธนบุรีมันมีอย่างนี้จริงๆนะเป็นแพทย์ได้นะเป็นทันตแพทย์ได้นะเราสามารถฝากได้นะอะไรเงี้ยพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะทั้งหมด16คณะ39สาขา นะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่หมานพี่เด็กก็เป็นคนดูแลเด็กในกลุ่มนี้ด้วยนะคะแล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่พี่14/24และแม่บ้านทุกท่านนะคะที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะแต่ถ้าไปกรุงเทพเมื่อไหร่ก็อย่าลืมโทรหานะคะไปชลบุรีบางแสนนะคะยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ